สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่สนามบินกัวลาลัมเปอร์นะคะ ก็คือเป็นสนามบินที่นี่สนามบินเขาจะแยกกันโดยสิ้นเชิงก็เป็น low cost กับเป็น full service นะคะอย่างการบินไทยก็จะไปลงแบบอีกสนามบินหนึ่งซึ่งจะไม่ connect กัน ถ้าสมมุติจะไปอีกสนามบินหนึ่งต้อง ซื้อตั๋ว ไป2ริงกิตอะค่ะ ก็ประมาณ แล้วแต่ค่าเงินมัน20 บาทอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อจะไปอีกสนามบินหนึ่ง แล้วก็ แล้วนี่เราจะเข้าเมืองเขานี่คือพักในเมืองก็ของกัวลาลัมเปอร์นะคะ ก็ต้องนั่งรถถาม information ก็ประมาณ1ชั่วโมง ซึ่งถ้าจะนั่งแท็กซี่ก็ต้องลงมาข้างล่าง ชั้นที่1ตอนนี้ก็คือเขาจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้เพื่อนกำลังต่อเสียงให้ดูคุณ <laughs> มาด้วยเพื่อนร่วมทริป อันนี้ทริปเยอะ อะค่ะเขาก็จะมีเคาน์เตอร์เห็นไหมคะ แต่เราตอนนี้เราด้วยความที่เรามาเยอะ อันนี้เราก็กำลังต่อแถวเพื่อจะซื้อเป็นรถแวนนะคะรถตู้ก็คือไปกันหลาย ๆ คนเงี้ยค่ะ ซื้อตั๋วคูปอง แต่เขาบอกว่ามันจะมี3สีนะ แต่เมื่อกี้ถามแล้วเขาให้ซื้อมันจะมีสีอ่อนสีแก่อะค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ครั้งแรกที่มาเที่ยวกัวลาลัมเปอร์นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าถ่ายรีวิวได้ก็จะถ่ายอีก